สวัสดีครับพบกับผมตั้มขับมิตซูนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถสวยๆคันนี้เลยนะครับ เจ้าไทรทันสี่ประตูคันที่อยู่ด้านหลังของผมนี้เลยนะครับ วันนี้มีการรีวิวนอกสถานที่เพื่อที่จะนำรถไปส่งคุณลูกค้าที่ อำเภอพิมายจังหวัดโคราชนะครับ กับกับเจ้าคันนี้นะครับ Triton Plus Double Cab สองจุดสี่ โฟร์ Wheel เกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งมีความพิเศษ มากๆนะครับผมตรงนี้ก็มีการตกแต่งให้คุณลูกค้าให้สวยงามเลยนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นสี่ประตู โฟร์ Wheel เกียร์ธรรมดา ซึ่งมีเกียร์ธรรมดาเป็นแบบ Full Time ด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่ผมจะนำเสนอเกียร์ โฟร์ Wheel นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวรถที่มีการตกแต่งให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับผมนะฮะเริ่มด้วยนะครับผม กระจังหน้าของเจ้ารถคันนี้นะครับผมก็ทำการทำสีให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับผมครับผมเป็นสีดำเงานะครับติดตัวอักษรไทรทันสปอร์ตนะครับผมนะฮะมีการเก็บเส้นสาย dynamic นะครับเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับผม ติดตั้งครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับผม โดยรวมภาย ภายนอกด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามบึกบึนมากนะครับ ใส่คิ้วล้อขนาดหกนิ้วพร้อมหมุดเข้าไปด้วยนะครับผมนะฮะ คันนี้เนี่ยยังเปลี่ยนล้อเดิมๆอยู่นะครับเพราะลูกค้าก็ไม่ได้ลุยอะไรมากนะครับผมแต่เน้นใช้งานจริงๆนะครับผมก็ ตอบโจทย์นะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมพร้อมลุยได้นะครับ ด้านข้างก็จะมีการติด ตั้งคิ้วกันสาดนะครับผมติดตั้งคิ้วกันสาดเบ้ามือเปิดประตูนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์คาดข้างรถนะครับผมให้ดูสวยงามสไตล์ athlete นะครับผมนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ย ต้องบอกเลยครับถ้าเน้นบึกบึนต้องขาดเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้นะครับ roll bar เหล็กนะครับผมแขนยาวนะครับผมของ Outlander นะครับตัวนี้ติดตั้งให้คุณลูกค้าเลยนะครับผมเพื่อที่ไว้ใช้งานได้จริงนะครับผมตัวนี้นะแข็งแรงมากและดีไซน์เนี่ยเขา เอ่อดูสปอร์ตด้วยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับผมไปในตัวเลยนะครับผม ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็มีการตกแต่งเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับผมจะเป็นครอบไฟท้ายให้ดูแข็งแกร่งดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ สอดรับกับไฟท้ายที่เป็นแบบสเปกตรัม แอล อี ดี นะครับตามเส้นสายแนวนี้เลยนะครับผมนะฮะ สำหรับภายนอกที่ผมพาไปชมเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนภายในเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวไปด้วยพร้อมกับขับรถไปด้วยนะครับ เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของทาง Mitsubishi นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นระบบ โฟร์ wheel แบบ full time และเป็นเจ้าเดียวในตลาดรถกระบะเมืองไทยด้วยนะครับผมในราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะครับผมว่ามีข้อดีข้อเด่นยังไงนะครับผมที่รีวิวด้านนอกให้ดูแล้วนะครับผมก็พามาดูการรีวิวภายในห้องโดยสารนะครับ วันนี้เรามีผู้ติดตามผู้โดยสารมาทั้งหมด วันนี้เรามีผู้โดยสารทั้งหมดสามท่านนะครับผมก็ทีมงานของเรานะครับ ไปส่งรถด้วยกันนะครับผมนะฮะทั่วประเทศนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะพาไปชมภายในห้องโดยสารพร้อมฟังก์ชันต่างๆของเจ้าสี่ประตู โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ว่ามีความเอ่อน่าสนใจอย่างที่ผมบอกจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวก็ผมสลับกล้องให้ก่อนนะครับนะคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับผมสัญลักษณ์ขับเคลื่อนสองล้ออยู่นะครับตอนนี้นะครับผมนะฮะห้องโดยสารมีจอแสดงผลนะครับผมพร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ตัว แอร์ เป็น แอร์ ดิจิตอลนะครับผมมีระบบฮีเตอร์ในตัวนะครับนะฮะเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งระบบปรับขับเคลื่อนสองล้อ สี่ล้อ สี่ High สี่ Low นะครับผม มี diff lock ให้ด้วยนะครับ diff lock ไฟฟ้านะครับผมครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม ฝั่งด้านนี้เป็นควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์นะครับผม เมนูแสดงผลนะครับ ตรงนี้นะฮะตอนนี้ผมยังขับเคลื่อนที่ระบบขับสองอยู่นะครับ ซึ่งขับสองทั่วไปก็เหมือนรถกระบะยี่ห้ออื่นนะครับผม ซึ่งมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ว่ามันสามารถปรับเป็นขับสี่แบบ full time ได้นะครับ ซึ่งขับสี่แบบ full time มันได้ความที่ยึดเกาะถนนในการเข้าโค้งสมรรถนะในการขับเคลื่อนดีนะครับผม สามารถวิ่งได้ทุกย่านความเร็วเลยเลยนะครับผม ซึ่งเป็นเจ้าเดียวในกระบะเมืองไทยที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time อยู่นะครับผมนะตอนเนี้ยผมวิ่งด้วยขับเคลื่อนสองล้อ แต่ถ้าผมอยากจะใช้งานในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆครับนะ
ที่เหลือสี่แปดสิบ
อ่าความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับล้อตรงนะครับเงื่อนไขของเขานะครับผมก็หมุนได้เลยนะครับผมอ่าหมุน
แต่แค่ลูกค้าดูหน้าจอ
อ่าหน้าจอสลับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับผมตอนเนี้ยกำลังจับเซ็นเซอร์กำลังจับอยู่นะครับผมโอเคเข้าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ความ
นี่
ยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับผมนะอ่า
โดยที่เราไม่ต้องจอดรถ
โดยที่ไม่ต้องจอดรถเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วสามารถวิ่งได้ทุกย่านความเร็วเลยนะครับ โดยที่การสึกหรอแทบจะไม่มี คือไม่มีเลยดีกว่าครับผม เพราะเป็นสี่ล้อแบบ full time นะครับ ซึ่งต่างกับเจ้าอื่นตรงที่ว่าถ้าปรับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยวิ่งถนนดำๆอย่างเงี้ยนะครับผม การสึกหรอมีความสูงมีความสูงมาก มีความเสี่ยงสูงมากที่จะสึกหรอเยอะนะครับผม แต่ตัวเนี้ยเจ้า Mitsubishi Triton เนี่ยสามารถปรับขับได้เลยในพื้นผิวถนนดำๆลาดยางที่แห้งๆนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ความไม่มีความสึกหรอนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าเดียว
ไม่ต้องจอดรถด้วย
อ่าไม่ต้องจอดรถด้วยนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเราจะปรับไปขับสองเหมือนเดิม
อ่าแล้วปรับไปขับสองเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ข้างๆปรับให้นะครับผมนะ อ่า ผมลดความเร็วมาไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะจับแล้วจะไปขับสองแล้วนะครับ ซึ่ง ขับสองเนี่ยก็เน้นใช้งานในเมืองสภาพการจราจรที่ติดขัดก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับผม
แต่ขับสี่ก็ไม่ได้อัตราสิ้นเปลืองไม่ได้มาก
นะ ใช่ ขับสี่ก็อัตราสิ้นเปลืองไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะแต่ได้ความยึดเกาะถนน
ไม่ได้เปลือง ใช่ค่ะ
เข้ามาอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเข้าโค้งเล่นโค้งชอบความดิบๆนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดาเนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะครับผม change เกียร์ได้ลากเกียร์ได้นะครับผมมี diff lock ไฟฟ้าไว้ลุยนะครับผมนะฮะ ส่วนถ้าไปแบบเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสี่ high เนี่ยก็จะเหมือนรถกระบะ รุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นนะครับผมก็จะวิ่งทางตรงลาดยางแบบเนี้ยแห้งๆแบบเนี้ยไม่ได้นะครับผมการสึกหรอค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงนะครับผมนะซึ่ง ไม่เหมาะนะครับผมเวลาเราทำความเร็วอย่างเงี้ยมันก็จะ เอ่อต้องวิ่งได้แค่ขับสองอย่างเดียวนะครับผมวิ่งขับสี่ก็สิ้นเปลืองด้วยนะครับผมตรงนั้นนะฮะ แล้วตรงนี้ยังมีสี่ สี่โลไว้ช่วยในการปีนป่าย เอ่อทางที่ทุรกันดารอีกด้วยนะครับผมตรงนี้ นะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปส่งรถลูกค้าที่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชนะครับผมมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับผม เราสามารถ พากันไปส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ส่งฟรีค่ะชอบอยู่แล้วนะคะ
ส่งฟรี อ่า
ทักกันมาเยอะๆนะคะ
ครับผม
เพราะว่า
อย่าง
เราชอบออกต่างจังหวัด
อ่าอย่างพี่ก็จะเป็นเอ่อมิตซูสัญจรนะครับผม
ใช่ค่ะ
ส่วนผมก็ขับมิตซูนะครับผมและน้องนีนะครับผมสมาชิกใหม่นะครับผมนะฮะก็เรามีทีมงานบริการรถ
นีน่า
ส่งรถถึงที่ทั่วไทยนะครับผมนะฮะสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมอ่า สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็มาถึง หน้าบ้านลูกค้านะครับที่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชนะครับผมก็เป็นการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่อีกคันหนึ่งนะครับผม นะฮะ โดยทีมงานคุณภาพมิตซูบิชิกวงไถ่บางนานะครับผมผมเซลตั้มนะครับ อ่า นำทำหน้าที่ขับรถมาส่งนะครับถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับผมนะฮะเป็นรถยนต์ไทรทัน สี่ประตู ยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมนะฮะ นี่ก็รอลูกค้าเดินทาง กลับมานะครับผมก็จะทำพิธีการส่งมอบกันนะครับผม มาส่งมอบ ที่บ้านลูกค้าเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ทางเราทางทีมงานนะครับผมยินดี ให้คำลึกให้คำปรึกษาคุณลูกค้าที่กำลังสนใจ รถยนต์มิตซูบิชิอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับผมอยากได้แคมเปญดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับผมการตกแต่งแบบพิเศษเลยนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ทางผมนะครับตั้มขับมิตซูนะครับผมนะเบอร์โทรด้านจะอยู่ในลิงก์ด้านในนะครับผม นะอยากได้ตกแต่งแบบไหน ตกแต่งสไตล์ไหนบอกได้นะครับ มีหลายรุ่น มีเป็นรถเป็นรถมิตซูบิชิทุกรุ่นนะครับที่ทำการตกแต่งเนี่ย ก็ตกแต่งให้สวยงามมีแบบมีตัวอย่างให้กับคุณลูกค้าดูนะครับผมนะฮะลองทักทางผมเข้ามานะครับผมนะฮะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาโปรโมชั่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะฮะดอกเบี้ยพิเศษสิทธิข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานเงินเดือนนะครับ โปรโมชั่นดีมากนะครับตอนนี้นะครับหรือค้าขายออนไลน์ก็ได้นะครับ ดาวน้อยๆก็ได้นะลองติดต่อทางผมเข้ามานะครับมียินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับผมนะฮะ ก็ฝากคุณลูกค้าไว้นะครับถ้าชื่นชอบการแต่งรถสไตล์ ดุดันหรือสวยๆ จากโชว์รูมเลยเนี่ย ทักเข้ามานะครับ และฝากขอบคุณผู้ที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับขอบพระคุณมากนะครับ